สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นมาขายที่ดินหนึ่งไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลดอนขุนห้วยนะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ติดถนนสองด้านนะ เป็นแปลงละหนึ่งไร่นะคะ วันนี้เปิ้ลวาดกราฟให้ดูหนึ่งไร่นะ เพราะว่าจริงๆแปลงมันติดกันแหละ หนึ่งไร่นี่มีสี่ล็อกนะคะ เขาขายไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อไร่นะคะโฉนดแปลงละหนึ่งไร่มีสี่แปลงสี่โฉนดนะคะ ไปถนนเพชรเกษมเนี่ยเส้นเนี้ยสองกิโลเมตร ตลาดนัดก็หนึ่งกิโลเมตรนะคะ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะ ถนนนี่จากที่เปิ้ลมองจากสายตานะคะ ถนนที่เป็นถนนคอนกรีตอะหกเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูจากเสาไฟเอานะคะ รูปแปลงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ที่ดินที่แบบสวยนะ เปิ้ลว่าสวยนะ เจ้าของเขาทำแบบชัดเจนไว้นะคะ แต่ละแปลงนี่เขาจะแบบแบ่งทำนาเป็นแปลงละหนึ่งไร่ไว้เลยนะคะ ให้เห็นเลย ตามรูปที่เราเห็นในนี้เลยค่ะ เนี่ยข้างๆก็หนึ่งไร่ ข้างๆก็หนึ่งไร่อย่างเงี้ยค่ะ มันมีอยู่สี่ไร่นะคะ สี่ล็อก ล็อกละหนึ่งไร่นะ ไม่งงนะคะ ถ้าสนใจโทรมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะ จะ add ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะคะ ถ้า add ไอ ดี ไลน์ไม่ได้แสดงว่าอยู่ต่างประเทศ add ยากหน่อยนะคะ